คุณถ่ายซ้ำนะคะ
ทำหน้าไม่หล่อใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่กล้องนี้ยังไม่ได้ถ่ายกล้องนี้กล้องใหญ่ตอนนั้นไม่หล่อ
อ้าวก็
พี่ผู้ทำพี่ผู้พี่ผู้ทำหน้าแบบตกใจเขาหน่อยดิ
ไม่มียาดม
ทำท่าแบบตกใจเขาหน่อยทำหน้าทำหน้าแบบตกใจอะตกใจ
ไม่ไม่
ผู้
ไม่ได้
เดี๋ยวมันไม่มีสัญลักษณ์
เองสบายเลย
วันนั้นผมวันนั้นวันนั้นก็จะถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเห็นพี่ผู้อยู่อยู่ข้างหลังเลยพี่ผู้ก็เดินอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะครับ อ่าอย่าดมอย่าดมอย่าดมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นพี่ผู้ให้ ติดตามมากวันนั้นตอนไอ้นั้นไอ้ช่องป๊อป
เออ
วันนั้นก็ถ่ายรูปกันพี่ผู้
เดินเหมือนว่ะ
มันไม่ใช่ยาดมไงคน ไอ้ปุ่นมันใช่ยาดมเหรอวะ
สเต็ปมาก
เหมือน
ใครเรียนแบบใครอ่ะ
แล้วเห็นเรียนแบบนนนนเรียนแบบ
อ๋อ
เอารูปวิดีโอรูปหล่อๆเขาคอย
พอแล้ว แล้วเราก็พยายามมองกล้องไงพี่ผู้ก็
เดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อครับ
อันนี้เอาหล่อๆเนี่ยนะ
เอาเอาหล่อที่สุด
โอ้
ยากแล้วเออ
ผมกลับแล้วครับ ยากมากเฮ้ยหล่อทุกรูปอยู่แล้ว
เฮ้ยป๊อปทีวีพี่ผู้
เป็นคน
พี่ผู้ไปเหรอ
บอกเลยเอาเอารูป
นิ่งๆก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอารูปณเดชน์ได้ไหมแปะแล้วรูปผมแปะ
ป๊อปทีวีพี่ผู้ไม่ได้ไปนอนนำผิดรายการแล้ว
หนึ่งสองสาม
ป๊อปทีวีไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเหอะ
พี่ภูเอา
เลิก